หาม วินเมธวิน ส่งโรงพยาบาล แอดมิทด่วนต้นสังกัดรีบออกแถลง แฟนคลับสุดห่วง วินเมธวิน เข้าโรงพยาบาลแอดมิทด่วนต้นสังกัดรีบออกแถลงเลื่อนงานทั้งหมดเนื่องจาก วินเมธวินอาหารเป็นพิษและจะกลับมาแจ้งกำหนดงานอีกครั้งหลังหายดี โดยพระเอกชื่อดังจากซีรีส์วัยรุ่นสุดฮิตเพราะเราคู่กันอย่างวินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจร นักแสดงในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ถูกหามส่งโรงพยาบาลและต้องแอดมิทเนื่องจากอาหารเป็นพิษ รายละเอียดประกาศวินเมธวิน ป่วยจากอาหารเป็นพิษ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ขอแจ้งให้ทราบว่าเมื่อวานนี้ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นาที วินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจร นักแสดงในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี มีอาการปวดท้อง ถ่ายเหลวและอ่อนเพลียสาเหตุจากอาหารเป็นพิษจึงได้แอดมิทเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ล่าสุดวันนี้ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นาทีอัปเดตอาการ วิน ดีขึ้นแต่ยังคงอ่อนเพลียจึงต้องพักรักษาตัวต่อ ตามคำแนะนำของแพทย์โดยงานทั้งหมดของวินจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาหายดีขอบคุณทุกกำลังใจ และความห่วงใยจากทุกคนขณะที่แฟนคลับต่างแสดงความเป็นห่วงเนื่องจากวิน เมธวินเป็นขวัญใจวัยรุ่นที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก